คนนี้สาวสวยดีกรีมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันสิบเก้า โกโก้ระยะสุภเริกษ์ไปเที่ยวที่เวนิสอิตาลีเป็นประเทศที่ตอนนี้ก็อยู่อันดับหนึ่งนะคะ
อู้ อื ม เต็มเต็มค่ะ
นะคะแพร่เชื้อคืออันดับหนึ่งนอกจากนั้นยังไม่พอ
ค่ะ
เยอรมันออสเตรเลีย
โอ้โห
เพราะเวลาไปทีเขาก็จะไปแบบต่อต่อหลายประเทศอะไรใช่ไหมพอกลับมาเมืองไทยเขาก็บอกว่ายังกักตัวเองไม่ครบ
ใช่ใช่ใช่
สิบสี่ วันรวมทั้งยังออกไปทำกิจกรรมต่างๆข้างนอกปกติอีก
อืม หึ
งานนี้เอาละแม่จ๋าไม่รู้ว่ากลัวจะโดนดราม่าเหมือนดาราในวงการคนอื่นเขาบ้างไหมหรืออะไรยังไงโกโก้ครั้งนี้เธอจะฝ่าดราม่าไปหรือเปล่าเอามาเคลียร์หน่อยเร็ว
ค่ะ
ไปเที่ยวเยอรมันมาค่ะ แล้วก็ไปออสเตรียไปอิตาลีด้วยค่ะ
ช่วงเดือนไหน
ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ค่ะ ตอนที่หนูอยู่ที่นั่นยังไม่มีนะคะ ยังไม่มี
กลับมาเราได้กักตัวบ้างไหมเพราะว่าช่วงนั้นมันก็เริ่มแล้วอะ
ก็กักตัวนะคะ กักตัวไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ
กักตัวครบสิบสี่วันไหมเอ่ย
<laughs> จำไม่ได้ ก็น่าจะไม่ครบนะคะ เพราะว่าต้องมีมาออกงานด้วยค่ะ แต่ว่าช่วงนั้น ช่วงที่หนูไปคือมัน มัน มันยังไม่มี แล้ว
รุนแรงเท่าไหร่
กลับมาได้ สิบสี่ วันปุ๊บก็คือมีเลย
อ่า
ที่อิตาลีใช่ ล่าสุดเดี๋ยวจะมีไปงานนะคะ
ที่ไหนคะ
ที่อินโดนีเซีย ค่อนข้างกระทบอย่างมากเลยค่ะ ไม่ใช่แค่งานเศรษฐกิจต่างๆ เรื่องสุขภาพก็คือต้องดูแลให้เป็นพิเศษให้มากกว่าเดิมใช่ค่ะ
แล้วอย่างอินโดนีเซียนี่เขายังไม่ยกใช่ไหมคะ
ยังค่ะ <laughs> ยังไม่เยอะค่ะ
ไปประมาณวันที่เท่าไหร่เอ่ย
อืม ประมาณวันที่ สามสิบเอ็ด ค่ะ
อันนี้เป็นงานโชว์ตัวธรรมดา
ของมิสแกรนด์
อ๋อของมิสแกรนด์
ใช่
เจอกันบ่อยๆแบบนี้ฝันเชื่อว่าคุณผู้ชมไม่เบื่อเราหรอกเนาะเพราะฉะนั้นอย่าลืมกดด้วยนะคะ
อืม Subscribe กันเลยนะคะ ดาราเดลี่ Official ข่าวสดใหม่ทุกวันค่ะ